เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Lineage War นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกป่ะนะฮะ แต่น่าจะอ่านว่าอย่างนี้แหละนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว ActionRPG นะครับผม ใครที่ชอบเกมแนวนี้เนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะ ผมบอกผมบอกไว้เลยนะ เดี๋ยวลองไปดู gameplay กันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าผมคุยนะฮะ โอเค เมื่อกี้ผมซูมให้ดูตัวละครกันนะฮะ ไอ้มุมมองจริงเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ไกลออกมาหน่อยนะฮะ เป็นแบบเมื่อกี้นี้ โอ้โห ปวดหัวตายนะครับ ไกลเหลือเกินนะฮะ โอเค level up นะครับ
Click on the activity
อันนี้ผมไม่ได้เริ่มจาก
find the way.
เริ่มเกมเลยนะแต่ผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ โอเค นี่คืออะไรเอ่ย บันทึกกิจกรรมนะฮะ ปฏิทินกิจกรรมสิ แหม อันไงเป็นบันทึกวะ ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่ากันนะ มองไม่ค่อยชัดนะครับ
Make preparation here.
เตรียมประลอง พี วี พี หรือเปล่าเนี่ย โอเค ไม่ไม่ไม่ นี่คืออะไรเอ่ย เอ้าให้เข้ามาทำไมวะเนี่ย ดวงจิตนักบวช เดี๋ยวขอ
Make preparation.
เตรียมประลองนะฮะอ๋อ
Choose the
สงสัยเมื่อกี้ผมกดผิดนะครับ
enemies.
โอเค ขออภัยด้วยนะฮะ
Search for
โอเค จับสู้คู่ประลองเลยนะฮะ น่าจะไม่ real time นะครับ แล้วก็บังคับได้หรือเปล่าเอ่ย อ่า บังคับได้ครับผม กด auto ได้หรือเปล่าฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองลองดูว่ามันฟันให้หรือเปล่า auto ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เล่นเองดีกว่านะ พี วี พี อย่างเงี้ย น่าจะมีเขาเรียกว่าไงอะชั้นเชิงแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ แนะนำให้เล่นเองจะดีกว่านะครับ อ่า เนี่ยผมเพิ่งเปิดระบบ พี วี พี ก็ตอนนี้แหละนะฮะ เพิ่งได้เล่นเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดู gameplay การเล่นสู้กับการเก็บเลเวลอ่ะอ่ะ
Be exchanged for many good stuff.
เดี๋ยวลองจบจากตอนนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
Arena rank, check other
นี่เขาก็สอนประมาณนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่งนะฮะ นี่ระบบระบบของเกมเนี่ยยังเปิดได้ไม่หมดเลยนะครับ นี่เวลก็สิบสองแล้ว แต่ก็ยังไม่หมดสักทีนะฮะ <laughs> ก็เหลืออีกไม่กี่อย่างแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราผมอยากจะเข้าไปดูเข้าอยากอยากให้เห็น gameplay ของเกมมันก่อนนะฮะ เดี๋ยวต้องทำภารกิจสักนิดสักหน่อยนะฮะ โอเค เออ แล้วก็เกมนี้เนี่ย skill เนี่ยจะแบ่งเป็นสามธาตุนะครับ มีทั้งธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินนะครับ แล้วก็แต่ละเขาเรียกว่าอะไรอะแต่ละ mission แต่ละด่านเนี่ย มันก็จะแนะนำ skill แต่ละธาตุไม่เหมือนกันนะครับ ก็คงจะแบ่งเป็นตามประเภทของมอน monster นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้เขาก็แนะนำธาตุไฟนะครับ แล้วก็ลุยกันเลยนะฮะ ถ้าผมพูดเร็วไปหรือว่าฟังกันไม่ชัดไม่ได้ยินอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะ ผมจะได้ปรับปรุงนะฮะ ให้มันดีขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวนี่นะฮะ วิธีควบคุมก็ไม่ยากครับ จิ้มหน้าจอฮะ เห็นไหมฮะ แล้วมันก็จะฟันให้เองนะครับ โจมตีให้เองเลยนะฮะ แล้วก็ถ้ากดสองครั้งเนี่ยจะเป็นการกิ้งนะครับ เห็นไหมฮะ กิ้งนะครับ โอเค ใช้ skill แล้วก็การใช้ skill เนี่ย skill ที่สองเนี่ย มันจะต้องกดสไลด์อย่างนี้ด้วยนะฮะ สไลด์หน้าจอ นี่ เป็นการเลือกพื้นที่ที่จะเราจะลง skill นั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ฮะ กดที่พื้นที่เลยนะครับ จะมีสไลด์กับกดนะฮะ แต่ skill แรกเนี่ย เราแค่กด skill ก็ใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็มีแปลงร่างด้วยนะครับ แต่ว่าผมลืมใช้นะฮะ มัวแต่อธิบาย skill อยู่ <laughs> เดี๋ยวไปอธิบายในด่านหน้าแล้วกันนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เราตอนนี้ไม่เน้นดาวนะครับ เน้นรีวิวให้ดูกันก่อนนะฮะ ถุงมือสีฟ้านะครับ ติดตั้งซะเลยนะฮะ อ่า ต่อไปนะครับ ภารกิจรัวๆนะฮะ อยากให้ดู gameplay กันก่อนนะครับ จะได้ทุกคนจะได้มียังไงอะเขาเรียกว่าอะไรดี
Love
ล่าสมบัตินะฮะ อ่าอันนี้ก็อัญเชิญได้ฟรีด้วยนะครับ อัญเชิญฟรีหนึ่งครั้งนะฮะ ได้อะไรเอ่ย หินหลอมครับ โอเค ก็หินตีบวกนั่นเองนะฮะ
Refine gear here. Refine can violently increase stats.
อ่าหลอมซะเลยนะครับ นี่ฮะ ตีเหล็กซะด้วยนะฮะ โอเค บวกดาว โอ้โห เต็มกี่ดาวเนี่ย เกียดนับนะฮะ ไม่เป็นไร แต่เยอะพอสมควรนะฮะ โอเค นอกจากมีเลื่อนขั้นแล้วก็จะมีเพิ่มดาวด้วยนะฮะ โอเค ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแนะนำกันที่หลังนะฮะ ตอนนี้ผมอยากให้ดู gameplay กันก่อน
Have things to do.
นะครับผม กดข้ามก่อนรัวๆเลยนะฮะ ใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องเนี่ยก็ลองมาอ่าน ลองเล่นแล้วก็อ่านกันอีกทีนะครับ แนะนำเนี่ย แนะนำ skill เนี่ย มันจะเปลี่ยนให้ auto เลยนะ เออ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดเลือกธาตุดินเลย แต่มันก็มาธาตุดินให้ผมเองเลยนะฮะ การการเราลืมแหละผมว่านะฮะ การเราลืมเปลี่ยนธาตุประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวพอถึงด้านบอสเนี่ยเดี๋ยวผมกดแปลงร่างให้ดูนะฮะ ต้องรอให้หลอดเต็มก่อนนะครับผม อ่ะ กดผมก็ขออนุญาตกด auto ไปเลยแล้วกันนะฮะ auto เนี่ยอยู่มุมบนนี้นะครับ ไอ้ปุ่มมอบหมายนี่แหละ แต่เกมนี้ มันมาเขียนว่ามอบหมายนะฮะ ตอนแรกผมก็งงๆเหมือนกันนะครับ มีเปิดหีบด้วยนะฮะ ใช้เวลานิดนึง โอเค ภาพก็ออกแนวการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะฮะ ใครที่ชอบแนวการ์ตูนเนี่ย แนะนำ แนะนำจริงๆนะครับ โอเค ต่อเลยนะเนี่ยแปลงร่างได้นะฮะ เดี๋ยวรอเจอบอสก่อนนะครับ หรืออยากให้แปลงเลย แต่ไม่เอาอะรอเจอบอสก่อนดีกว่านะฮะ โอเค มาแล้วครับ แปลงร่างเลยฮะ อ่า เฟียวฟาวนะครับ นี่เห็นไหมมี มีอะไรให้เล่นด้วยนะครับ เวลาแปลงร่างเนี่ย กดเลื่อนหน้าจอนะฮะ ก็มี slow ให้ด้วยนะครับ กันเราทำอะไรอย่างอื่นอยู่นะฮะ จะได้ มีโอกาสกดสำเร็จมากขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ไอไอ ผู้หญิงเมื่อกี้ที่มาพร้อมเราเนี่ย เดี๋ยวผมอธิบายทีหลังแล้วกันนะฮะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูระบบกันก่อนกันก่อนดีกว่านะฮะ ไปกลับไปที่เมืองกันก่อน รอโหลดสักครู่นะฮะ นี่ระบบเปิดมาเรื่อยๆนะฮะ ผมยังเล่นได้ไม่เท่าไหร่เลยนะฮะ อ่า มาดูระบบของเกมนี้กันก่อนดีกว่านะครับ อย่างแรกฮะ ตัวละครนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็น หน้าแสดง status หรือว่าอุปกรณ์ที่เราสวมใส่อยู่นะฮะ การจะเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ยเราก็กดที่ที่เราอุปกรณ์ที่เราอยากจะเปลี่ยนนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนเสื้อเกราะ อ่า ก็กดเปลี่ยนชุดนะฮะ แล้วก็ถ้ามีอุปกรณ์เนี่ยมันจะขึ้นมาด้านด้านขวานี้นะฮะ เห็นไหมฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะครับ ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้นะฮะ โอเค มีปีกด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะฮะ คงต้องรอเล่นไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่เลี้ยงดูนี่ก็ยังไม่เปิดนะฮะ โอเค ปลุกตื่นยังไม่เปิด ฉายามีฉายาด้วยนะฮะ แล้วแต่เรานะครับ อ่า ฉายาก็บวก stat แตกต่างกันไปนะครับผม แฟชั่นชุดนะฮะ นะครับ โอเค แฟชั่นชุดเนี่ยเราต้อง เติมตังค์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าบวก บวกด้วยนะฮะ บวก stat ด้วยนะฮะ แล้วก็บวกความหล่อขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม โอเค แล้วก็ มีเปลี่ยนเนี่ย ไอตอนแรกเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกทรงผมแล้วก็สีผมนะฮะ แล้วก็เข้ามาในเกมเนี่ยถ้าเราไม่ชอบอันที่เราเลือกมานะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะฮะ แต่เราต้องเติมตังค์นะครับผม โอเค ผมก็พอใจนะฮะ เป็นไอหนุ่มผมทองนะครับ ต่อไปนะฮะ เปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะฮะ เปลี่ยนชื่อก็เติมตังนะครับผม ย้ำว่าเติมตังนะฮะ ต่อไปครับ ย่ามครับ ย่ามก็นี่ฮะ อุปกรณ์ ต่างๆที่เรา ได้มาหรือ drop มานะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ต่อไปกันเลย หลอมผลิตนะครับ นี่ก็ ที่เมื่อกี้ตีบวกหรือว่าหลอมไปนะครับ นี่ตีบวก ตีบวกสิ เออ ตีบวกหาอะไรเรา โอเค พูดผิดนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็เกมนี้เนี่ย ที่ผมบวกมากที่สุดเลยนะ ก็คือบวกสิบนะครับ ยังไม่เคยบวกสิบเอ็ดได้นะฮะ แล้วก็หลอมเมื่อกี้เหมือนที่ หลอมกันให้ดูนะฮะ เพิ่มดาวนะครับ โอเค เจมนี่ยังไม่เปิดนะครับ แยกส่วน อ่า อันนี้เนี่ย ถ้าเรามีอุปกรณ์หรือว่าที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ย เออ เราสามารถมาแยกส่วน แยกส่วนตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็ของที่จะได้เนี่ย อยู่ด้าน ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองแยกให้ดู อ่ะ ประมาณนี้ครับ สั่งเคาะเนี่ยก็จะเหมือน ยังไงอะ เราเพิ่มระดับของอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย ขวดน้ำยา อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็จะเป็น เป็นขวดใหญ่ขึ้นประมาณนั้น โอเค ลองดูสักหน่อย อ่า นี่ครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ skill นะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะ มีสามธาตุ ก็คือธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุดินนะฮะ ไม่รู้ว่าธาตุลมหายไปไหนนะครับ โอเค แต่ไม่เป็นไร มีสามธาตุก็เกินพอแล้วฮะ แล้วก็ในหนึ่ง skill เนี่ย จะแยกออกไปอีกนะครับ แยกออกมาอีกสอง skill นะฮะ เปิดเมื่อ เลเวลสิบห้านะครับ แล้วก็ เลเวลสิบห้าเท่ากันนะฮะ <laughs> ก็นึกแล้วนึกว่าจะ เลเวลสิบห้ากับยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค นะฮะ การใช้ skill ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เลือกแล้ว เลือกเอาให้เหมาะสมกับมอน มอน monster ของแต่ละด่านนะครับ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดว่า monster หรือว่า monster ดีนะ ขอเรียกบ้านๆว่า monster แล้วกันนะฮะ มัน มันชอบรวนตรงนี้แหละ เออ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่ากัน ผมไม่ว่านะ ไม่รู้ทุกคนว่าไง แต่ผมไม่ว่านะฮะ โอเค ขออนุญาตเรียกว่า monster แล้วกันนะฮะ เขาจะได้เข้าใจง่ายๆนะฮะ แล้วก็นี่ครับทหารรับจ้างครับ เห็นไหมไอ ผู้หญิงที่ตามเราอยู่เนี่ย เป็นทหารรับจ้างของเรานั่นเองนะฮะ เราสามารถอัญเชิญได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเติมตังค์ซื้อเอาก็ได้นะฮะ แต่ไอตัวแรกตัวแรกที่ผมมีเนี่ย แจกมานะครับ ก็จะแบ่งเป็นธาตุด้วยนะฮะ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดินนะครับ ที่แจกมาก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับ โอเค กดอัญเชิญตรงนี้ได้นะฮะ ก็นี่ครับ บอกเลยฮะว่าใช้กี่เพชรกี่เพชรนะครับ โอเค อันนี้นะฮะจะเป็นการ ยังไงอัญเชิญอาหารด้วยนะครับแล้วก็หาสมบัติได้ด้วยนะฮะ มันจะฟรีทุก สามสิบชั่วโมงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะแต่น่าจะใช่นะครับ สามสิบชั่วโมงเนี่ยฟรีหนึ่งครั้งนะฮะยังไงก็ลองเข้ามาเปิดดูนะครับจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ ต่อไป อันดับความสำเร็จก่อนนะฮะเพื่อนนี่ข้ามไปเลยก็ได้นะครับน่าจะรู้ดีรู้กันอยู่แล้วนะฮะ ความสำเร็จก็ น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าทำอะไรสำเร็จก็ได้รางวัลนะฮะ โอเคประมาณนั้นนะครับ อันดับ อันดับตัวละคร อันดับนี่ก็แบ่งแบ่งอันดับของ ยังไงอ่ะอันนี้ก็เป็นอันดับเลเวลนะฮะของคนในเกมนั่นแหละฮะ อันดับพลังรบนะครับอันดับทหารนะฮะ อยากรู้ว่าใครเก่งสุดก็ลองเข้ามาดูนะครับ อัญเชิญท้องฟ้านี่ก็เข้าไปเข้ามาดูแล้วนะฮะข้ามไปนะครับ ภารกิจประจำวันนะครับก็แบ่งเป็นตามนี้ฮะ ก็แนะนำให้มาทำกันนะครับจะได้ของรางวัลด้วยนะฮะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ ต่อไปนะฮะ รับทหารนะครับอันนี้เนี่ยจะรับฟรีนะฮะให้เราเลือกให้เราเลือกเลยนะครับว่าเราอยากได้ตัวไหนนะฮะแต่จะมีสุ่มสุ่มมาเรื่อยๆนะฮะว่า สุ่มมาครั้งละสามตัวนะครับแล้วก็ชอบตัวไหนเนี่ยก็ลองดูข้อมูลแล้วก็เลือกเอานะครับผมประมาณนี้นะฮะ กู้คืนเนี่ยมันเพิ่งเปิดมาผมไม่รู้อะไรเหมือนกัน นี่คืออะไรเอ่ย ซื้อพลังกายนะครับสงครามวัวใหญ่ กู้คืนก็คือไอ้ที่เราไม่ได้ลงกิจกรรมหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่าไหนลองกู้คืนดูนะฮะ ใช้เพชรนะครับโอเคยังก็ได้นะ ยังไม่กู้ก็ได้นะฮะ <laughs> โอเคฮะร้านค้าครับก็ขายไอเทมทั่วไปนะฮะ มีหินอัปเกรดหินหลอมอะไรประมาณนี้นะครับลองเข้ามาดูฮะเติมตังค์นะครับต้องเติมนะฮะซื้อได้นะครับ ต่อไปนะครับกิจกรรม ก็ไม่มีอะไรมากครับกิจกรรมของ แต่ละ ช่วงแต่ละก็แต่ละเดือนก็แตกต่างกันไปนะครับโอเค เช็คชื่อนะฮะเช็คชื่อก็เข้าทุกวันรับรางวัลทุกวันนะฮะ กลยุทธ์เกม นี่คืออะไรเอ่ย ก็จะเป็นการแนะนำอุปกรณ์สวมใส่หรือว่าการเล่นของเกมนี้ก็นั่นแหละฮะโอเคประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกว่า อืมลืมอะไรป่าวะ นี่ฮะใครอยากเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะร้อยเพชรนะครับ เปลี่ยนรูปก็ได้นะฮะเปลี่ยนทรงผมนะครับ สองร้อยเพชรนะฮะโอ้โหเอาเรื่องนะครับเกมนี้เอาเรื่องนะฮะ คงจะผ่านตังอยู่พอสมควรเลยนะฮะ อ่ะผมลืมอะไรหรือเปล่าวะ น่าจะไม่แล้วนะเดี๋ยวผม ไปดู gameplay กันอีกสักนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการที่จะดาวน์โหลดมาเล่นกันของทุกๆคนนะครับผม โอเค
Pass one stage to unlock elite boss is very tough.
ชั้น ยอด
Manual fight is recommended.
นี่นะฮะเปลี่ยน skill ให้อัตโนมัติเลยนะครับว่าท่านไหนเหมาะกับด่านไหนนะฮะ ภาพออกแนวการ์ตูนหน่อยนะครับใครที่ชอบเนี่ยเอ้ยผมพูดไปยังวะ พูดแล้วดิ พูดแล้วนะฮะโอเคพูดซ้ำทำไมไม่รู้นะฮะ
To create two single.
นี่ครับมีเปลี่ยนอาวุธรองด้วยนะฮะเฟี้ยวฟ้าวนะครับ เพิ่งเคยเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะเพราะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ มันเพิ่งจะแนะนำให้เปลี่ยนนะฮะ โอเคไม่เป็นไร ใช้มีดสั้นนะครับ มีดสั้นคู่นะฮะ น่าจะแบ่งกันตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าแบ่งกันที่อาวุธ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเพราะตอนแรกเนี่ย ไม่มีให้เราเลือกอาชีพนะครับผม เป็นแค่เพศชายเพศหญิงแค่นั้นนะฮะ อ่าอันนี้ก็ ลองสุ่มดูครับใครดวงดีก็ได้ของดีฮะ ดวงแย่ก็ได้ของที่ใช้ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยใครที่อยาก เล่นหรือว่าอยากลองเล่นดูเนี่ยก็ลองไปหาโหลดกันดูนะฮะ มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ขอฝากไว้ฝากไว้สักนิดนึงนะฮะใครที่ชอบหรือว่าอยากจะติดตามช่องเนี่ยก็ลองกดไลค์กดติดตามกันได้นะฮะแล้วก็ผมจะพยายามอัพคลิปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อไม่ให้มันขาดช่วงนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนดีกว่านะฮะ สวัสดีครับ